สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายหลองออกมาสวนอีกแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาสวนว่าสิมาเบิ่งเอาลูกท้อว่าซั่นพี่น้อง สิมาเก็บลูกท้อไปบ่ม ว่ามันสิแก่จัดหรือไป มาเบิ่งก่อน นี่ เบิ่งแล้วก็บ่ทันได้แก่หลายดอกพี่น้อง บ่ทันได้พอบ่มอยู่ แต่ว่าก็สิมีแหน่นิดหน่อย ก็สิได้เลือกเอามื้อนี้ สิได้เลือกหน่วยที่มันแก่จัดซะก่อนไปบ่ม นี่ ก็มีเหลืองอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้จัดพี่น้อง ทันได้พอเก็บ ยังมีสีเขียวสีเหลืองติดกันอยู่ นี่ต้องเบิ่ง นี่หน่วยนี่ หน่วยนี่ นี่หน่วย นี่หน่วยนี่พอดีพี่น้อง พอดีเบอร์บ่มนี่ต้องให้เหลืองจัดจั่งซี้พี่น้อง ไปบ่มมันค่อยสิสุกไว แล้วมันค่อยสิแซ่บ นี่ เอาหน่วยประมาณนี้ค่อยพอบ่มพี่น้อง แต่ว่าตามเหลียวเบิ่งนี่ อันมีเขียวมีเหลืองติดแหน่นี่ก็หลายอยู่ แต่มันยังบ่พอเก็บอยู่ นี่หน่วยนี้ก็พอเอาแล้วนี่ หน่วยนี้ก็เหลืองจัดแล้วล่ะ มา นี่สำหรับต้นลูกท้อนี่ก็ปลูกไว้ในสวนนี่แหละพี่น้อง มีอยู่นี่สามต้น กินตลอด นี่สองหน่วยแล้วพอบ่มแล้วนี่พี่น้อง เก็บออกมาแล้วนี่ นี่สำหรับลักษณะใบเขาก็สิใบดกพี่น้อง ต้นลูกท้อนี่ใบดก คือใบบักม่วงเขาเนี่ยแหละ เรียวยาว ลักษณะคือใบม่วง เขาสิออกหลายรุ่นพี่น้อง บ่แก่พร้อมกันเด้ บ่แก่พร้อมกันนี่ บางก็เขียวๆ อยู่นี่ นี่อันหนึ่ง อันนี้จนโยดลงมาแล้วนี่ นี่โยดถิ่มซื่อๆ นี่ ไว้นี่ ซุมโยดถิ่มก็หลายเด้พี่น้องนี่ มันแก่เข้ามาบ่ทัน นี่สำหรับอันนี้ก็ยังเขียวๆ อยู่นี่ อันที่กำลังออกดอกก็มีเด้พี่น้อง มันสิบ่ออกพร้อมกัน ลูกท้อนี่ นี่สำหรับต้นเขาก็เป็นต้นไม้ขนาดกลางแหละพี่น้อง บ่แม่นใหญ่แฮงแล้วก็บ่แม่นน้อยๆ เด้ นี่ประมาณนี้แหละค่ะนี่ อันนี้ก็หลายปีเติบแล้วล่ะนี่ นี่เฮาก็ปลูกไว้ประมาณปีที่ 4 ก็ได้กินผลแล้วพี่น้อง ปีที่ 4 ได้กิน นี่ สำหรับลูกท้อเดี๋ยวก็มีรสชาติที่หวานพี่น้อง หวานบ่หวานจัด แล้วก็หอม แล้วก็ออกมันๆ พี่น้อง สำหรับผู้เคยกินแล้วก็สิรู้อยู่ แต่ว่าผู้บ่เคยกินมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ สิเป็นรสหวานหอม หวาน หวานบ่หลาย แล้วก็สิมัน ผู้เฒ่าบางคนเพิ่นก็กินกับข้าวพู้นล่ะ กินกับข้าวเหนียว ผู้เฒ่าบางคนเพิ่นกินอยู่ นี่เป็นผลไม้ดูแลง่าย ปลูกง่ายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หดน้ำ นอกจากว่าเรามีเวลาเราก็มาหดก็ดี แต่ว่าหั้งบ่ได้ดูแลยาก นี่คันอยากให้แซ่บก็หาหน่วยมันแก่ แก่คาต้นน่ะพี่น้อง สุกคาต้นนี่ สำหรับหน่วยนี้สุกคาต้นนี่ นี่เบิ่ง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่ามัน เนื้อมันงามบ่ คาต้นนี่ นี่ลักษณะของการที่มันแก่ นี่เอาคาต้นมาหั่นนี่พี่น้อง นี่สุกอยู่ในต้น บ่ได้ไปบ่มยากอันนี้ นี่สามารถเก็บฝากพี่ฝากน้องได้พี่น้อง เป็นของฝากได้เลยล่ะลูกท้อนี่ ลูกก็งาม กินก็แซ่บอยู่พี่น้อง อยู่ทางต้นเฮาเอาบ่ทันกระฮอกกระแตก็มัก <laughs> มันหอมหวานเด้ สัตว์ก็มัก เอาบ่ทันก็กระฮอกมาเอาเบิดแล้วนี่ นี่แบ่งกันกินไป เฮากินแหน่ สัตว์เพิ่นกินนำแหน่หั่นล่ะ นี่งามพี่น้อง เนื้องาม เหลืองอร่าม นี่หน่วยนี่สุกคาต้นแซ่บ พอดีแซ่บเลยล่ะนี่ นี่เอาช้อนตักกินก็ได้พี่น้อง บ่เอาช้อนตักเฮาก็ปอกเปลือกออกก็กินได้เลยอะพี่น้อง ปลูกติดบ้านไว้ทางต้นสองต้น อยู่ในสวนนี่ก็มีสามต้นพี่น้อง ก็กินได้กินตลอดนั่นล่ะ ได้แจกพี่แจกน้องกินพร้อม แต่ละท้องถิ่นก็เอิ้นบ่คือกันดอกพี่น้อง แต่อยู่นี่เอิ้นลูกท้อ บางหม่องมันก็เอิ้นม่วงไข่ บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นเสี้ยนท้อ นี่สำหรับเม็ดมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เม็ดมัน หน่วยใดที่มันสมบูรณ์ เราก็สามารถไปเพาะปลูกไว้อีก เพาะไว้ถ้าปลูกก็ได้ เม็ดมันสมบูรณ์นี่งามๆ พี่น้อง เม็ดอันใดที่มันสมบูรณ์จั่งซี้ เม็ดที่มันสุกคาต้นนี่ นี่ เม็ดหน่วยนี่ นี่สิลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ